อาตมา ขอ อวยพรให้แก่พ่อแม่ทุกคนเจ้านาย ครูบาอาจารย์พระมหากษัตริย์ จงได้รับพร อันเลิศประเสริฐ อาตมาจะให้พรต่อไป ขอให้น้อมจิตสำนึกระลึกเอา เน ว ธรรมัง ยัง กริยา ม โน ธรรมัง ยัง เน วันเน วัง ธรรม กัส สมิง กริยา ม โน ธรรมัง ยัง เว รัน ยัง มัง กันสมิง กริยา ม โน ธรรมัง ยัง ที่พรเจ็ดบทประการนี้ จะมาอวยให้แก่ญาติพี่น้องมีสุขมีใจ ชนะอันตรายทุกอย่างชนะความวุ่นวายชนะความเสียหาย พระพุทธเจ้าท่านให้พรพระแก้วของท่าน ตอนอยู่ท่านดาวดึงส์ ท่านบรรยาย ธรรมมันเลิศประเสริฐ ทดแทนหนี้สินพระแก้ว เมื่อจบบรรยายเสร็จแล้ว ท่านให้พรเจ็ดบทนี้ พวกลุกขาเทวดาบริวารของนางสิริมหามายานั้น เป็นหมื่นเป็นแสนมาฟัง พากันร้องไห้สนั่นหวั่นไหว เสียใจว่าไม่ได้ลูกดีเหมือนนางสิริมหามายา พระพุทธเจ้าได้เอ่ยเผยคำพูดขึ้นว่า เจ้าจะพากันมาร้องอย่างนี้ไม่มีประโยชน์อะไร ตั้งใจปฏิบัติตนสร้างตนให้ดี หาทานให้ดี แล้วจึงมาสำนึกระลึกปรารถนาเอาลูกที่ดี เราจะได้ด้วยความร้องไห้อย่างนี้มันจะอดไหม พุทธเจ้าท่านสอนพวกลุกขเทวดา พวกนั้นเลยหยุดการร้องไห้ ตั้งใจ เวลาเราเป็นเทวดามั่งมีก็เมาอยู่ในทางเทวดา ไม่รู้จักทดแทนหนี้สินพระแก้ว ไม่รู้จักหาการบูชาพระแก้ว มันเป็นหนี้ทับตัวอยู่ไม่รู้ เราจะไปร้องไห้มีประโยชน์อะไร ท่านว่าอย่างนั้น อาตมา ขอถวายพระพรทุกคน ให้ปลอดภัยมีใจ ว่าตามทุกคนนะผู้ใดตั้งใจจะว่า ผู้ใดไม่เชื่อแล้วก็ไม่ต้องว่า สาธุ ละชั่ว
ละชั่ว
ประพฤติดี
ประพฤติดี
ละทิฏฐิ
ละทิฏฐิ
ไม่เป็นพาน
ไม่เป็นพาล
หวังเพื่อ
เพื่อ
พระนิพพาน
พระนิพพาน
บำเพ็ญญาณ
บำเพ็ญญาณ
สนองคุณ
สนองคุณ
สนองแล้ว
สนองแล้ว
คุณพระแก้วสององค์
คุณพระแก้วสององค์
ประจำชีวิต
ประจำชีวิต
ไปทิศใดหนใด
ไปทิศใดหนใด
ปลอดภัยมีไส
ปลอดภัยมีชัย
พระแก้วรักษา
พระแก้วรักษา
สาธุ